สวัสดีค่ะ หมอปุ้มนะคะ หมอศิรนาถสุขภาพดีคุณมีได้ค่ะ วันนี้นะคะ หมอได้รับคำถามว่า พอเคลื่อนไหวร่างกายบิดตัวจะมีเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ มันอันตรายไหมคะหมอกระดูกดังกรอบเลย อย่างเงี้ยมันอันตรายไหมจะบ่งถึงโรคอะไร อ่ะ วันนี้หมอมาพูดให้ฟัง บางคนบอกว่าพอมันดังก๊อบแก๊บแล้วสบายขึ้นนะ แบบตัวหมอเนี่ยไปนวดเนี่ยนะ ไปนวดอารมณ์มานวดอะไร พอเขาบิดให้กรึบ โอ้โห สบายคลายเลย อ่า ซึ่งถามว่าจะอันตรายไหมเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าคุณมีอาการร่วมด้วยไหม มันมีได้ทั้งสองแบบค่ะ แบบธรรมดาไม่ได้อันตรายอะไรเลย เป็นทราย เดี๋ยวจะบอกว่ามันเกิดจากอะไร แต่อีกอันนึงคืออันตราย มีอาการร่วมด้วย มีปวดบวมแดงร้อนข้ออักเสบ อันนั้นร่วมด้วย แล้วก็จะมีเสียงได้ง่ายขึ้น อ่ะ งั้นดูอาการตัวเองค่ะ มีเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บทุกครั้งเลย ตอนเดินตอนเคลื่อนยืดขา อะไรอย่างเงี้ย บิดตัวมีเสียง แต่คุณไม่ได้มีอาการอะไร อันนั้นเป็นภาวะปกติค่ะ แต่ถ้ามีอาการร่วมด้วยปวดบวมแดงร้อนก็เริ่มมีปัญหาอย่างอื่นร่วมด้วยแล้วนะคะ แต่ถามว่าภาวะปกติแล้วมันเกิดจากอะไรล่ะ อันแรกเลยคือฟองอากาศข้างในข้อมันแตก ในข้อเรามีน้ำเป็น synovial fluid จะข้อใดก็ได้ค่ะ จะมีน้ำอยู่ในข้อ อ่า แล้วก็ร่างกายเรามีอากาศอยู่แล้วอ่ะ มีอากาศแทรกเข้าไปข้างใน ดินน้ำไฟลมอ่ะ ก็ประกอบมันเป็นธาตุเราใช่ไหม ดินน้ำไฟลมมันก็มี มีอากาศแทรกอยู่ข้างในนั้น เป็นฟองอากาศรวมอยู่ในน้ำในข้อค่ะ เป็น synovial fluid แล้วก็มีฟองอากาศอยู่ พอเรามีการเคลื่อนไหวฟองอากาศก็แตกตัวเปาะแปะเปาะแปะ เป็นเรื่องธรรมชาติ อันนี้ไม่ได้อันตรายใดๆอันนี้คือข้อแรกคือการแตกตัวของฟองอากาศ ข้อที่สองก็คือมีการเคลื่อนเสียดสีของของเส้นเอ็นกับกระดูกอะค่ะ เช่นเหมือนกับว่าพอมันมีการเสียดสีกันก็มีเสียงขึ้นมาอะเหมือนกับเรากดประตูรีโมทเข้าบ้านอะประตูรถก็เลื่อนเคลื่อน ก็มีเสียงลูกล้อเคลื่อนกับราง มันก็มีเสียงเป็นธรรมดาค่ะ ก็คือเป็นภาวะธรรมดาที่เส้นเอ็นมันก็เสียดสีกับกระดูกมันก็มีเสียงได้ แต่ไม่ใช่ว่าประตูรีโมทจะพังหรือข้อเข่าฉันจะพังก็ไม่ใช่ เพราะคุณไม่มีอาการใดๆนะคะหรืออีกอันนึงก็คือเป็นการยืดขยายของเส้นเอ็น คือเส้นเอ็นมันโดนฟิกหดตัวอยู่นาน เช่นคุณนั่งท่านั้นอยู่นานอะคือนั่งไม่เคลื่อนเลย ไม่เคลื่อนกาย นั่งท่านั้นอยู่นานนะ เส้นเอ็นมันโดนฟิกอยู่ค่ะ มันตึง พอเรามีการเคลื่อนไหว มันก็มีการคลายตัว มีการยืด มันก็มีเสียงขึ้นมาได้ เหมือนเราขึงเส้นอะไรตึงๆอะ พอเราไปผ่อนหย่อนมัน มันก็มีเสียง หรือไปดีดอะไรมันให้มันเคลื่อนไหวนิดนึง มันก็มีเสียงได้ อ่า นะคะ ซึ่งบางคนบอกแล้วแก้ไขยังไงอะคะ เสียงพวกเนี้ยซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้อันตรายอะไร แต่ถ้าอยากจะแก้ก็คือ หนึ่ง ช่วยอย่านั่งนานๆ อย่านั่งอยู่ท่าเดิมนานๆ อิริยาบถเดิมนานๆ มีการเคลื่อนไหว มีการขยับร่างกายบ่อยๆ ค่ะ เออ มันก็จะมีไม่มีการตึงของเส้นเอ็นเกินไป หรือสมมติ สมมติเราพอเราบิดตัวทีนึงแล้วเนี่ยให้บิดใหม่ เหมือนหมอนวดเขาจะบิดอีกรอบนึงอะ ไม่มีเสียงแล้วนะ มันเส้นฟองอากาศมันแตกไปเรียบร้อยแล้ว มันกว่าจะมาสะสมเป็นฟองใหม่ คือมีการเขยื้อนตัวขยับตัวบ่อยๆ อย่างเงี้ยค่ะ มันจะไม่ ไม่ค่อยเกิดเสียง มีการออกกำลังกายสม่ำเสมอบ้างให้กล้ามเนื้อแข็งแรง กล้ามเนื้อเส้นเอ็นที่มันยึดอยู่แข็งแรง ก็มันก็ไม่ค่อยมีการ ไม่ ไม่ค่อยมี ที่จริงแล้วถึงมีก็ไม่ได้อันตรายนะ ถ้าไม่ได้มีอาการนะ แต่ก็คือถ้าถามว่าอยากจะให้เสียงลดลงก็ช่วยเขยื้อนตัวบ่อยๆ ออกกำลังกายซะบ้างนะคะ แต่ถ้ามีอาการโอ้โหปวดบวมแดงร้อนตึงไปหมดเลยเนี่ยก็อาจจะเป็นอะไรล่ะกระดูกอ่อนเริ่มเสื่อมหมอนรองกระดูกมีการฉีกขาดไหมเริ่มมีอาการร่วมด้วยถ้ามีพวกนั้นก็ต้องไปรักษาตามพวกนั้นใช่ไหมคะกระดูกมันเริ่มเสื่อมแล้วหมอนรองกระดูกมันฉีกก็รักษาตามพวกนั้นแต่หลักๆที่หมออยากให้ทำเลยนะคือลดน้ำหนักถ้าคุณอ้วนอยู่นะคะเพราะน้ำหนักแค่แค่เพิ่มขึ้นหนึ่งกิโลเนี่ยข้อต่างๆของคุณรับน้ำหนักข้อเข่าเนี่ยรับน้ำหนักเพิ่มขึ้นสามเท่านะไม่ใช่แค่หนึ่งกิโลนะอันนี้เพิ่มหนึ่งไม่ใช่อันนี้เพิ่มหนึ่งนะมันอัตราส่วนเป็นหนึ่งต่อสามนะอันนี้เพิ่มน้ำหนักเพิ่มขึ้นมาหนึ่งกิโลแต่ข้อเข่าคุณโลนรับน้ำหนักเพิ่มขึ้นสามกิโลนะเออมันก็เสื่อมง่ายค่ะงั้นถ้าเกิดเริ่มมีภาวะเสื่อมเสื่อมหรือคนอ้วนทั่วไปก็เหมือนกันไม่ต้องปล่อยให้มันเสื่อมหรอกลดน้ำหนักค่ะ ไปฟังคลิปลดน้ำหนักของหมอให้ถูกต้องนะไม่ใช่ลดแล้วแบบเออมวลกล้ามเนื้อลดเอ่ออะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่เราต้องการลดไขมันลดเป็นสัดส่วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องไปไปไปปรับวิธีที่ถูกไม่ใช่ลดแล้วมาแล้วมาเกิดโยโย่ขึ้นมาอีก ไอ เอฟ นี่ดีมากไปฟังเลยนะคะการลดน้ำหนักที่ถูกต้องกับหมอปุ้มอ่ะคีย์ชื่อคลิปที่ต้องการฟังกับชื่อหมอหรือการทำ ไอ เอฟ กับหมอปุ้มก็ฟังไปนะคะแล้วปฏิบัติตัวตามนั้นน้ำหนักลดลงนี่เป็นสิ่งที่ดีนะคะข้อก็ดีขึ้นเลย ข้อที่สองคือระวังที่มันใช้ซ้ำๆตรงนั้นกระแทกซ้ำๆตรงนั้นก้มคอดูมือถือตลอดกระดูกคอก็เสื่อมง่ายค่ะยกของหนักผิดท่านั่งขัดสมาธินั่งไกวห้างนั่งใช้ข้อเข่าเดินเข่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอะไรใช้ที่มันซ้ำๆผิดท่าผิดทางอ่ะหรือเล่นที่มันกระแทกแรงๆเล่นกีฬาหกล้มอุบัติเหตุรถโมไซค์คว่ำข้อเข่าไปอะไรอย่างเงี้ยคือข้อเข่าตรงนั้นโดนกระแทกโดนซ้ำๆด้วยแรงเดิมๆอยู่นานๆอ่ะมันก็จะเกิดการเสื่อมการฉีกขาดได้ง่ายนี่คือข้อที่สองก็เลี่ยงพวกนั้นซะนะคะ ข้อที่สามก็คืออย่าให้เกิดโรคเรื้อรังต่างๆถ้าเป็นอยู่ก็รีบรักษาให้หายซะเบาหวานความดันไขมันโรคเกี่ยวกับโรคกลุ่ม เอ็น ซี ดี อะค่ะโรคพวกนี้มันคือพื้นฐานจะเกิดการอักเสบในร่างกายหลอดเลือดคุณอักเสบหลอดเลือดคุณไม่ดีแล้วหลอดเลือดมันจะไปเลี้ยงเลี้ยงพวกกระดูกอ่อนเลี้ยงกระดูกเลี้ยงน้ำในข้อเข่าอะไรได้ยังไงอะมันก็จะมันทุกอย่างมันมันมันเหมือนกับมันวนตะเข้าหากันนะคะคุณมีร่างกายคุณหลอดเลือดอักเสบจนคุณไปเป็นเบาหวานเลือดมาเลี้ยงที่ตับอ่อนน้อยมันเริ่มต้นทุกอย่างเกิดจากการอักเสบของหลอดเลือดค่ะจริงๆดูแลหลอดเลือดเลยพอคุณดูแลหลอดเลือดดีทุกอย่างเลือดมันก็โฟลว์ไปเลี้ยงดีแม้แต่โรคไตก็คือเลือดไปเลี้ยงที่ไตน้อยลงหลอดเลือดที่ไปที่ไตมันไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะเซลล์ไตก็ตายไปเรื่อยๆคุณเป็นเบาหวานก็คือเลือดที่ไปเลี้ยงที่ตับอ่อนมันมีปัญหามันมีการอักเสบตับอ่อนก็เริ่มผลิตอินซูลินมีปัญหาร่างกายคือมันมีเริ่มมีการอักเสบในร่างกายแหละแล้วก็อักเสบของหลอดเลือดตามมาเป็นอักเสบของตัวตับอ่อนมันเป็นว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 นกันมาค่ะงั้นดูแลหลอดเลือดให้ดีงั้นดูแลโรคพวกนี้ดีๆกระดูก เสื่อมก็น้อยลงพวกเส้นเอ็นพวกน้ำข้อเข่าอะไรต่างๆก็จะดีนะคะ ข้อที่สี่เรื่องสารอาหาร ต้องกินสารอาหารให้ถึงที่บำรุงกระดูกเอ็นข้อเข่าต่างๆ ซึ่งคนจะเข้าใจว่าแคลเซียมไม่ใช่ค่ะ ทุกอย่างมันเป็นองค์ประกอบเป็นองค์รวมเหมือนคุณจะสร้างบ้านหลังนึงไม่ใช่มีแค่ปูน อ้าวต้องมีปูนมีดินมีทรายมีน้ำมีคนคนทุกอย่างให้มันมาสร้างได้มันมีองค์ประกอบหลายอย่างไม่ใช่มีปูนมาเป็นแคลเซียมอย่างเดียวทำอะไรต่อได้อะมีน้ำไหมอะมีทรายมาให้คนเป็นฉาปูนได้ไหมมันไม่ได้งั้นหลักๆของการพวกดูแลเส้นเอ็นข้อเข่าข้อต่อต่างๆเนี่ย หนึ่งก็คือแคลเซียมให้พออันนี้ใช่เลยอ่าแล้วแคลเซียมไม่พอก็กินอาหารปลาตัวเล็กตัวน้อยกินอะไรพืชผักใบเขียวเราแคลเซียมเยอะแยะแต่ใครไม่สะดวกไม่ไหวจริงๆหมอแนะนำเป็นแคลเซียม L-threonate นะอย่าเป็นพวกแคลเซียมรุ่นโบราณซิเตรตคาร์บอเนตพวกนั้นค่ะมันดูดซึมได้น้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่าคาร์บอเนต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซิเตรตอาจจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วพวกนั้นต้องใช้กรดในกระเพาะในการดูดซึมจะท้องอืดท้องเฟ้อแล้วยุคนี้กรดก็น้อยกินยาลดกรดโรคกระเพาะกันเยอะแยะก็ทำให้ค้างอยู่เป็นแคลเซียมเป็นตามเต้านมตามหลอดเลือดตามกรวยไตซึ่งไม่ดีค่ะถ้าจะกินเสริมจริงๆขอให้เป็นแคลเซียม L-threonate ซึ่งของหมอก็คือ แคล แอล ค่ะแคลเซียม L-threonate นี่สกัดจากข้าวโพดด้วยนะเอ่อข้าวโพดที่ไปใช้น้ำเป็นตัวทำลายไม่ต้องใช้กรดในกระเพาะแล้วก็เป็น non จี เอ็ม โอ ด้วยอ่าซึ่งมันปลอดภัยมากๆนะคะซึ่งอันนี้ก็ถ้าเกิดเพื่อนไม่สะดวกในการกินแคลเซียมทั่วไปคิดว่ากินไม่พอก็กิน แคล แอล วันละเม็ดก็โอเคเลยนะคะแล้วมันไม่ใช่แค่แค่แค่แร่ธาตุแคลเซียมอย่างเดียวไงมันจะมีอ่าแมกนีเซียมสังกะสีอันนี้พวกแร่ธาตุนะแล้วก็จะมีปุ่มวิตามินอีกนะวิตามินดีคุณต้องเพียงพอวิตามิน เค ทู เค ทู ทำให้แคลเซียมที่กินเข้าไปเก็บได้ถูกที่ถูกทางไปเก็บที่กระดูกไม่ใช่เป็นร่องรอยอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้ว เค ทู เพิ่มความยืดหยุ่นหลอดเลือดด้วยอ่าวิตามินซีก็มีผลวิตามินซีกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนเอ่อเรื่องกระดูกอ่อนคุณก็ดีคอลลาเจนรอบๆข้างก็ดีหมดแล้วมันเป็นองค์รวมอะค่ะต้องมีทั้งแคลเซียมแมกนีเซียมสังกะสีวิตามินซีวิตามินดี เค ทู อะไรพวกนี้มันเป็นองค์รวมของในการสร้างเรื่องกระดูกและข้อซึ่ง แคล แอล ของหมอนี่ใส่สังกะสีนะวิตามินซีก็พอนะก็คือมีทั้งแคลเซียม L-threonate ที่ปลอดภัยมีสังกะสีนะคะ ถึง ยี่สิบห้า มิลลิกรัม ซึ่งก็เพียงพอแล้วก็มีวิตามินซีนะส่วนส่วนเรื่องวิตามินดีก็ไปโดนแดดเลยค่ะแต่ใครไม่สะดวกก็วิตามินดีของหมอก็ได้นะเพราะเป็นวิตามิน ดี สาม เรียนล้อกับมันมีวิตามินมี ดี สาม กับ ดี สอง ไง ดี สาม นี่เหมือนธรรมชาติที่เราโดนแดดแล้วสร้างมาในไขมันใต้ผิวหนังโดน ยู วี บี จะสร้าง ดี สาม มาซึ่งวิตามินดีไม่ควรเกินกินเยอะเกินวันละ ห้าพัน ไอ ยู นะคะมันเป็นวิตามินที่ไม่ใช่เหมือนวิตามินซีละลายในน้ำไม่ใช่วิตามินดีละลายในไขมันมันสะสมได้งั้นก็คือควรกินแค่วันนึงอย่าเกิน ห้าพัน ค่ะแต่ถ้าคุณไม่โดนแดดคุณต้องกินเพราะมันใช้ทุกวันมันต้องเอามาเผาผลาญเป็นช่วยระบบเมตาบอลิซึมมันช่วยในการสังเคราะห์โอ้โหวิตามินดีนี่ระบบภูมิคุ้มกันก็วิตามิน บี ดีนะดีไม่ใช่ บี นะเป็นวิตามินดีนะคือไอ้ช่วงที่ไวรัสระบาดเห็นไหมให้กินหาวิตามินดีให้เพียงพอ คนเป็นมะเร็งจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะขาดวิตามินดี วิตามินดีเป็นตัว boost ภูมิได้ดีมากเขาเรียกเป็นวิตามินแห่งชีวิตเลยอะคือมันทำให้ทั้งกระดงกระดูกก็ดีขึ้น ซึ่งของหมอเนี่ยวิตามินดีของหมอเป็นวิตามินดีสามแบบ สามพันห้าร้อย ไอ ยู นะคะ ก็ทานได้เลยทุกวันวันละเม็ด แล้วมี เค ทู ผสมอยู่ข้างในด้วยนะ เอ่อ ซึ่งวิตามิน เค ทู นี้เพื่อนจะหาจากอาหารหมักดองธรรมชาติก็ได้ค่ะ นัตตงนัตโตะกินไปก็ได้ เค ทู แต่ถ้าเกิดบางคนไม่สะดวกจริงๆ หมอก็มันวิตามิน เค ทู เป็นวิตามินละลายในไขมันผสมกับวิตามิน ดี สาม ทานไปได้เลย happy เลย วันหนึ่งเพียงพอได้วิตามิน เค ทู เพียงพอหลอดเลือดยืดหยุ่นดี เก็บแคลเซียมได้ดี วิตามิน เค ทู มันมีหลายฟอร์มนะ เอ่อ ถ้าฟอร์มที่แบบว่าคุณภาพประสิทธิภาพเต็มๆต้องเป็น เอ็ม เค เซเว่น ซึ่งของหมอก็ใส่ เอ็ม เค เซเว่น แล้วมีถึงเอ่อหนึ่งร้อยไมโครกรัม ซึ่งเพียงพอต่อวันเลยค่ะ ไม่ต้องไปเสริมแล้วนะคะ ก็คือกินวิตามิน ดี สาม แบบ สามพันห้าร้อย ไอ ยู กับ เค ทู หนึ่งร้อย ไมโครกรัม พอเลยค่ะ ต่อวันในการดูแลหลอดเลือด ต้องทำเรื่องอื่นด้วยนะ ไม่ใช่ โอ๊ย ฉันกินแล้วหลอดเลือดฉันดี แล้วก็นั่งดูดชานมไข่มุก น้ำตาลไปเกิดกระตุ้นการอักเสบในหลอดเลือด ไม่ใช่ค่ะ อันนี้คือพูดถึงว่าถ้าต้องการ เค ทู ต้องการเท่านี้ ต้องการ ดี สาม ต้องการเท่านี้คุณเพียงพอแล้ว อ่า แคลเซียมต้องการอย่างนี้ เป็นแคลเซียมที่ปลอดภัย เป็นแคลเซียมไอทูเนตผสมสังกะสีเรียบร้อยอ่าแต่ถามว่าแมกนีเซียมล่ะ แมกนีเซียมหมออยู่ในบีเบนนะ เพราะว่าแมกนีเซียมเป็นตัวช่วยในการนอนได้ดีมาก แต่มันช่วยอื่นด้วยไง ช่วยเรื่องกระดูก ช่วยสร้างมวลกล้ามเนื้อด้วย แต่หมอใส่ไว้ในบีเบนเลย เพราะว่ามัน มันช่วยทำให้หลับได้ลึก เขามีการศึกษาเลยว่าถ้าคุณแมกนีเซียมไม่พอคุณจะนอนหลับคุณภาพไม่ดีเลย ตื่นกลางคืนบ่อยมาก คุณต้องกินแมกนีเซียมให้เพียงพอ ซึ่งก็หมอก็เลยช่วยบีเบน แต่ที่จริงบีเบนกินตอนเช้าก็ได้นะ มันคือเหมือนใส่สารอาหารบำรุงสมองอะ ใส่กาบ้า ใส่ทาร์ตเชอรี่ คาโมไมล์ผ่อนคลาย มี มีแมกนีเซียมเพียงพอ มีอะไร คือถ้าเกิดคุณไม่ได้มีปัญหาเรื่องการนอนกินเช้าก็ happy ดีค่ะ ผ่อนคลายดี แต่ถ้าจะช่วยนอนด้วยก็กินก่อนนอนดีกว่า แต่มันไม่ใช่ยานอนหลับค่ะ คุณต้องปรับปัจจัยอื่นๆร่วมด้วย แต่แค่กินเข้าไปแล้วบีเบนคุณกินเข้าไปแล้วคุณรู้ว่าอาหารสมองคุณเพียงพอแล้วคุณได้กาบาเท่านี้แมกนีเซียมเท่านี้วิตามินบีเท่านี้มีอะไรอย่างนี้จากเอ่อผักป้วยเล้งนู่นนี่นั่น คือคือคุณกินเพียงพอแต่คุณต้องปรับอย่างอื่นด้วยอะไรประมาณนั้นนะคะ ซึ่งและหลักๆนะสำหรับไอ้พวกการอักเสบของพวกข้อเคอต่างๆเนี่ยจะมานั่งกินพวกแคลเซียมอะไรต่างๆโอเมก้าสามค่ะสำคัญมากคนชอบลืมที่จุดนี้มันลดการอักเสบในร่างกายได้ดีมากอักเสบที่ข้ออักเสบเป็นรูมาตอยด์ข้อเสื่อมข้ออักเสบหาโอเมก้าสามทานเลยลดการอักเสบในร่างกายแล้วเซลล์ต่างๆเรามีเยื่อหุ้มเซลล์เป็นไขมันทั้งนั้นนะใส่ไขมันดีเข้าไปค่ะโอเมก้าสามไม่หาทานเลยค่ะปลาหรือจะเป็นอะไรยังไงก็ได้ค่ะแต่ปลาหมอก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ไงเพราะว่าองค์การอนามัยโลกยังให้กินแค่สองครั้งต่ออาทิตย์เลยเพราะมันมันคือ มีโลหะหนักในตัวปลาเยอะมาก แต่ถ้าเกิดว่ายุคนี้ไงมันเรายุคนี้เราใช้โทรศัพท์เราขึ้นลิฟต์เรามีรถเราก็อาจจะต้องมีอาหารเสริมที่มันปลอดภัยเพราะเราจะมาไม่ไม่ได้เป็นธรรมชาติเหมือนเดิมไงคะแบบโอเมก้าสามของหมอนี่เจ็ดร้อยห้าสิบมิลลิกรัม อี พี เอ ดี เอช เอ เลยนะคือวันละเม็ดลดการอักเสบในร่างกายคือถ้าจะหาทานเนี่ยคุณต้องทานเกินหก ร้อย ถ้าเกิดไปซื้อตามร้านขายยาดูด้วยนะคะ อี พี เอ ส่วนใหญ่เขาจะมี หนึ่งร้อยแปดสิบ บวก หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้ สามร้อย มิลลิกรัมต่อเม็ด ซึ่งน้อยมาก ของหมอเม็ดหนึ่งเจ็ดร้อยห้าสิบนะ มากกว่านั้นเป็นเท่านะคะ แล้วผสมโคเอนไซม์ คิว เท็น ด้วย ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยค่ะ ทานคิดว่าเรากินโอเมก้าสามเพียงพอแล้ว เราอะไรเพียงพอก็มันก็ลดการอักเสบได้ดี แต่ถ้าถ้าสนใจก็ทั้งหมดนี้ก็ติดต่อน้องแอดมินได้นะคะ เพราะว่าแอดมินเขาก็รับอยู่ตลอด แต่นี่หมอมาให้ความรู้ว่าเฮ้ยถ้า เอ่อมีปัญหาเสียงก๊อบแก๊บแล้วมีอาการปวดเป็นข้ออักเสบคุณต้องหาโอเมก้าสามทาน แล้วไม่ใช่แค่แคลเซียมอย่างเดียวแคลเซียมสังกะสีวิตามินซีวิตามิน เค ทู วิตามินดี แมกนีเซียมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งของหมอมันอาจจะแมกนีเซียมก็อยู่ในบีเบนเพราะว่าหมอจะเน้นเรื่องการบำรุงสมองเพราะว่าจะเน้นเรื่องการนอนหลับอะค่ะบำรุงสมองผ่อนคลายแมกนีเซียมช่วยหมดแต่มันดันช่วยเรื่องข้อด้วยแต่ในข้อของหมอก็จะเป็น สังกะสี อ่าในแคลแคลเซียม L-threonate ผสมวิตามินซีพร้อมและส่วนวิตามินดีก็อีกกลุ่มหนึ่งสำหรับกระตุ้นภูมิแต่มันก็ช่วยเรื่องกระดูกด้วยไงมันก็แล้วแต่ว่าใครขาดที่จุดไหนเพราะฉันโดนแดดแล้วฉันก็ไม่ต้องวิตามินดีไปหานัตโตะทานเฉยๆถ้าอยากได้ เค สอง อะไรทำนองนี้นะคะก็แล้วแต่เพื่อนๆตัดสินใจตามไลฟ์สไตล์ของตัวเองแต่มาพูดในคลิปนี้ว่าเสียงก๊อบแก๊บมันขึ้นอยู่กับคุณมีอาการไหมไม่อันตรายอะไรถ้าแบบหมอได้ปิดตัวแล้วก๊อบแก๊บโอ้ happy สบายลดอาการตึงอย่างเงี้ยค่ะก็มันคือการแตกของฟองอากาศมีการยืดตัวของเส้นเอ็นที่มันหดตัวอยู่นานๆอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้อันตรายอะไรโอเคนะคะฝากติดตามกันค่ะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หมอด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ